ไม่แล้วครีมมือสั่นทำไมเมื่อกี้เอาลบออกด้วยนะ
ตอกลายว่าวครับตอกลายว่าว วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านว่าวนะครับบ้านว่าวกิจกรรม ซีทีเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาการทำว่าวนะครับหมู่3บ้านถ้ำรงค์ ครับ ต้อนรับ น้องๆจากมหาลัย หอการค้าไทยนะครับ มาทำกิจกรรม2 วัน 1 คืนนะครับ เมื่อเช้าเราก็ไป เคี่ยวตาล ทำขนมตาลทานอาหารพื้นถิ่นนั่นแหละ อันนี้อยู่ที่บ้านว่าวบ้านพี่โอนะครับ นี่น้องๆก็สนุกสนานกันมากออกแบบ กันเองครับออกแบบว่าวไทย ครับออกแบบว่าว นี่มาดูกลุ่มนี้ เนี่ยกลุ่มนี้สวยมากครับออกแบบว่าว นี่อันนี้ที่นี่จะมีเรื่องของว่าวจุฬาว่าวปักเป้าอันนี้เราให้ทำว่าวปักเป้านะครับ ท่านใดที่มีบุตรหลานหรือว่า นำมาทำ ว่าวได้ถ้าได้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงการภูมิปัญญาไทย การเลือกไม้หรือเรียนรู้สูตรการทำว่าว หรือจะมาเป็นหมู่คณะมา เป็นกลุ่มครอบครัว วันนี้เราต้อนรับ นักศึกษามหาลัยหอการค้าไทยนะครับเป็นทริป2 วัน 1 คืน ครับทริป2 วัน 1 คืน เสร็จจากทำว่าวเดี๋ยวเราก็จะไปทำสบู่ลูกตาล ทำสบู่ลูกตาลนะครับ น้องๆสนุกกันมาก ครับ เสร็จแล้วไปลองแล้วไปเทสแล้วนู่นไปเทสแล้ว ลงมาแล้ว นะครับ ทุกคนเด็กๆก็สนุกสนาน เชิญชวนนะครับท่านใดนะครับที่จะมาทำกิจกรรม ที่ชุมชนบ้านถ้ำรงค์นะครับเป็น one day trip เป็น one day trip หรือครึ่งวันนะครับมาทำช่วงเช้าทานข้าวหรือว่า2 วัน 1 คืนเรามีกิจกรรมให้ท่านได้ทำกิจกรรมมากมายส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของ เรื่องศิลปะเรื่องภูมิปัญญานะครับเรื่องภูมิปัญญาแล้วก็อาหารพื้นถิ่น ได้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ นี่กลุ่มไหนครับเนี่ย อ๋อ เป็นไงมาเรียนรู้กิจกรรมบ้านถ้ำรงเป็นไงบ้างสนุกไหม อากาศไม่ร้อนนะ แล้ววันนี้เมื่อเช้าไปเคี่ยวตาลมาเป็นไง ได้เรียนรู้อะไรบ้างไปเคี่ยวตาลมา
เคี่ยวตาลอร่อยมากเลยค่ะ
น้ำตาล
ล่าสุดเบาหวานจะกินอยู่แล้ว
เบาหวานนะ
อร่อยค่ะอร่อย
อาหารที่ครัวตาลโตนดเป็นไงรสชาติ
อร่อยมากเลยค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านที่อร่อย
เป็นอาหารพื้นบ้านนะ
ใช่หากินยากในกรุงเทพนะคะ
อ๋อ กรุงเทพไม่มีนะ อ๋อโอเค
มีก็ของปลอม
นั่นเลย
ป่าปลอม
เมื่อเช้าเราทำไปเที่ยวสวนตาลทำขนมตาลใช่ไหม อ่า
โอ้ขนมตาลขยี้ตาลโอ้โห
อ๋อ โอเค
คิ้วเหลือง
<laughs> โอเคโอเค อันนี้กลุ่มอะไรครับเนี่ย กลุ่มสี่โอ้โหออกแบบว่าวสวยงามนะครับ หวานแหววเลย หวานแหววเลยนี่กลุ่มสี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยกลุ่มสี่ นี่ ทำหวานแหววเลย
Been 3 long years, do you still want me? If I don't.